ฝ่ายกัมพูชานำรถถังเข้าที่ตั้งยิงฝั่งตรงข้ามช่องตาเฒ่าทางขึ้นเขาพระวิหาร ห่างไทยเพียง 200 เมตร ขว้างระเบิดกลางดึกยิงเครื่องยิงลูกระเบิดทางใต้จังหวัดสุรินทร์ห่างจุดตรวจ 150 เมตร คาดยั่วยุให้ทหารไทยเปิดฉากโจมตี โดยล่าสุดฝ่ายทหารกัมพูชาได้เพิ่มเติมอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดน โดยนำรถถัง 5 คัน เข้าที่ตั้งยิงบริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องตาเฒ่า ทางขึ้นเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการของทหารไทยประมาณเพียง 200 เมตร คาดว่าเป็นการเตรียมปฏิบัติการทางการทหารต่อฝ่ายไทย และกองทัพยังได้เปิดเหตุผลอีกว่าทำไมกัมพูชาถึงพยายามนำรถถังเข้ามา ก็เพราะว่ากัมพูชานั้นยิงปืนคก ยิงเครื่องยิงลูกระเบิด ยิงปืนเล็กมาใส่ทหารไทยทีเผลอ ก็ยังไม่สามารถทำอะไรทหารไทยได้ โดยคาดว่าทหารกัมพูชาจะใช้รถถังเปิดฉากโจมตีมาใส่ฐานที่ตั้งของทหารไทย และในเวลา 02:50 ฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่พื้นที่จุดตรวจสามแยก ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง จากทิศใต้ระยะประมาณ 150 เมตร ติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเรา คาดว่าเป็นการใช้ระเบิดขว้างเข้ามาในแนวของกำลังรบฝ่ายเรา เพื่อตรวจสอบแนวการวางกำลังและยั่วยุฝ่ายทหารไทย ต่อมาในเวลา 03:00 ฝ่ายทหารไทยปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่ช่องกลาง ตำบลตะเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้ยินเสียงปืนขึ้น 5 นัด ทางทิศตะวันออกระยะประมาณ 150 เมตร ติดแนวลวดหนามของฝ่ายเรา และยังตรวจพบแสงไฟประมาณ 5 ดวง ในระยะ 100 เมตร บริเวณแนวลวดหนาม พร้อมทั้งได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาบริเวณพื้นที่วางกำลังของฝ่ายเราอีกจำนวน 5 นัด คาดว่าฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามเข้ามาเกาะแนวลวดหนามของฝ่ายเราต้องการตรวจสอบแนววางกำลังของทหารไทย แต่ทางกองทัพบกเนี่ยยืนยันครับว่ารู้ทุกจุดพิกัดของรถถังเขมร จุดวางกำลัง ฐานที่ตั้ง หากเขมรใช้รถถังยิงเข้ามาในไทยเมื่อไหร่ พร้อมสวนกลับด้วยปืนใหญ่ทันที